สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสกุชชี่ให้ดูนะคะ ความ slow ของมัน นี่เลยนะ นี่เป็นปังปอนคาปิ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใหญ่มาก อันนี้แท็ก อันนี้ของพี่เองนะ พี่บีบได้ เนี่ยเห็นปะ แล้วก็ปังแผ่นราคาสามสิบห้าบาทนะ ไซส์ medium slow มาก นี่เลยหน้ามันก็ปังปอนราคาเจ็ดสิบบาท นิ่ม slow หอมมาดมปุ๊บ นี่เห็นไหม แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ไซส์จัมโบ้นิ่ม slow มาก เห็นปะแล้วก็ปังเนยสด นิ่ม slow ราคาสามสิบห้าบาทนะคะนี่ แล้วก็คิตตี้ โดนัทคิตตี้ ราคาหนึ่งร้อยบาทนี่เซลล์แล้วนะ มีอยู่ประมาณห้าชิ้นนะ โดนัทคิตตี้ slow หอม แล้วก็พีชจัมโบ้ไอบูมของไม่แท้ โอเค บ๊ายบาย
จัมโบ้ของลุงของแม่แทน